เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเคครับพี่เอครับเรื่องแรกจบไปแล้วพี่เอครับอยากให้พี่เอต่อเรื่องที่สองเลยโหหลอนพี่
เป็นไงบ้าง
หลอนจริงผีที่หน้าต่าง อะไรนะพี่เรื่องเรื่องเรื่องต่อไปเรื่องอะไรนะพี่เรื่องผีตามใช่ไหมพี่
ครับผม เป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ว่าเออมันเป็นเรื่องพี่ใช้ชื่อเรื่องว่าผีเดินตาม
อ๋อผีหึ
เรื่องต่าง
ผีเดินตามยังไงพี่เดี๋ยวพี่เล่าเลยพี่
โอเคพี่จะเล่าเท้าความก่อนนะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ยพี่เห็นมีคนสองคนคือคือบ้านของพี่เนี่ยพี่จะอยู่ท้ายซอยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถว
ครับ
กรุงเทพกรีฑาพี่จะอยู่ท้ายซอยเลยและซึ่งท้ายซอยเนี่ยเราจะสามารถเดินเลียบริมคลองได้เพื่อที่จะออกไปที่ถนนใหญ่
ครับ อ่าอ่าครับ
อ่ามันจะมีถนนเล็กๆที่เลียบไปกับคลองเนี่ยแล้วเราสามารถเดินเลาะไปแล้วก็ไปถึงถนนใหญ่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับเนี่ย
คล้ายๆสะพานปูนประมาณแบบ
ครับ อะไรนะครับ
เมตรหนึ่งไหมครับเหมือนสะพานปูนประมาณหนึ่งเมตรอย่างนี้ป่ะพี่
ใช่ใช่เหมือนประมาณปูนประมาณกว้างประมาณสักเมตรนึงอ่ะแล้วก็เดินไปตลตลอดลำคลองอะไรเงี้ย
อ๋อเดินริมคลอง อ๋อ ครับครับ
อ่าฮะ
อ่าครับ
แล้วก็เราก็เดินสามารถที่จะเดินไปไปที่ป้ายรถเมล์ที่อยู่อีกอีกฝั่งอีกซอยตรงท้ายซอยได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยวันนั้นเนี่ยวันนั้นเป็นตอนเช้า เช้าน่าจะเป็นสักประมาณวันพุธเช้าวันพุธพี่ก็เห็นมีคนนั่งเล่นอยู่
ครับ อืม
นั่งเล่นอยู่ตรงตรงสะพานนั่นแหละก็
ครับ
เป็นเป็นต่างด้าวนั่งเล่นกันอยู่พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเราก็ไปทำงานปกติเพราะว่าตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า
ครับ
เราก็จะเดินผ่านตรงนั้นเราก็ไปเรื่อยๆโอเคก็ไม่มีอะไรวันที่สองก็ไม่ได้มีอะไรนี่วันที่สามพี่เลิกงานกลับมาตอนกลางคืน
ครับ
ประมาณสักสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มรู้ดึกนะพี่เริ่มดึกแล้ว
<coughs> จาก จ้าดึกประมาณสี่ทุ่มแล้วก็จะลงรถตรงป้ายรถเมล์ตรงนั้น ตรงคอสะพานแล้วก็เดินเลาะสะพานเข้ามาเพื่อที่จะเข้าท้ายซอยเพราะขี้เกียจไปไปปากซอยไงปากซอยเรื่องเดินลึกเดินกว่าจะเข้าเพราะบ้านพี่อยู่ท้ายซอยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าจุดตรงเนี้ยแล้วก็เดินตัดตรงนี้ดีกว่ามันใกล้กว่าเพราะเราเดินของเราอยู่ทุกวันอยู่แล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพี่ก็เดิน เดินกลับมาก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เสร็จแล้วเอ๊ะ ทีนี้ตรงด้านข้างเนี่ยพอเราเดินเราเราหันหน้าเข้าไปใน <coughs> เราหันหน้าเข้าไปในคลองใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วด้านขวามือเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสังกะสีอ่ะเป็นสังกะสีเหมือนประมาณว่าเป็นเขากั้นกั้นไว้แค่นั้นแหละเป็นเหมือนเป็นกำแพงเล็กๆอ่ะ
อ๋อครับครับ
อ่าพอเราแล้วมันก็จะมีพวกต้น <coughs> ต้นอะไรนะดอก ดอกอ่า ดอกไม้ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่มันขึ้นขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เออเราก็เดินพอเราเดินผ่านตรงสังกะสีเนี่ยพอเราพ้นสังกะสีมาเนี่ยเราได้ยินเสียงเหมือนเหมือนคนเอามือลูดลูดสังกะสีอ่ะคือคือคือ
รูป รูปสังกะสีคือ
ตามแล้ว
เสียงเสียงมันดังไหมพี่เสียงมันดังไหม
สังกะสีแผ่นนั้นน่ะ เออเสียงแบบเสียงคนเอามือลูดสังกะสีเล่นน่ะดังคือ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 ตามหลังเรามา
ครับ อุ้ย
นานไหมพี่
อันนั้นไม่
หมายถึงก็เริ่มแค่เริ่มตามแล้วรูดรูดแบบรูดแบบนานไหมครับ
เออตาม ก็เดินเราเดินเขาก็ลูดเดินตามมา
อืม อ่าพี่ต่อครับ
แต่เราเดินผ่านไปก่อนนะแต่เขาเดินเหมือนเขาเดินตามมาข้างหลังแล้วเขาเอามือละเล่นน่ะแล้วก็มันดังคลืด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 ไปอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเสียงสังกะสีอ่ะ
ครับ
ครับ
เสียงเราก็เราก็หันไปมอง เราก็หันไปดูเอ้ยมันก็ไม่มีไม่มีคนนี่ แล้วก็ สงสัยหูหูฝาด
ครับ
<coughs> ก็เดินก็ไม่เป็นไรก็มองตรงไปเหมือนเดิม แต่เราก็ระวังตัวขึ้นก็คือมองตรงไปเหมือนเดิมแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงอีก
ครับ
แต่ทีนี้ว่าแป๊บเดียวมันก็หยุดหายไป
ครับ
เราไม่ได้ทีนี้ไม่หันกลับไปละแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเดินเพื่อที่จะไปให้ถึงตรงนั้นให้คือข้างหน้าให้เร็วที่สุดตรงที่มีแสงไฟ
ครับครับ
เพราะตรงนั้นคือทางที่เราจะลงจากสะพานเนี่ยเพื่อที่จะเข้าในซอย
ครับ
พอพ้นนี้ไปมันก็จบใช่ไหมเราก็พยายามรีบเดินไปให้ถึง
และ ระยะระยะทางที่พี่เดินเนี่ยพี่มันมันมันไกลไหมพี่
เพราะ ประมาณสักระยะทางหน้าประมาณสัก สามร้อยเมตรอ่ะ
อ๋อสามร้อยเมตรอ่า
อืม
จากจากตรงคอสะพานมาจนกว่าจะถึงซอยเราอ่ะ
ครับ
ครับ
ตรงซอยเราอ่ะตรงท้ายซอยเราอ่ะประมาณสามร้อยเมตรเราก็เห็นไฟเพราะตรงนั้นคือบ้านนั้นเขาจะเปิดไว้ให้
ครับ
เขาจะเปิดไฟไว้ให้แล้วก็เขาจะไม่ปิดประตูตรงนั้นเพราะถ้าเขาปิดก็คือจบเราก็เข้าไม่ได้เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวเขา
อ๋อ ครับครับ
อ่าเราเดินตัดที่เขาเขาเขาอนุญาตให้เดินได้เฉยโอเคเขาก็เปิดไว้เสร็จอ่า พี่ก็เดินลงไป ทีนี้พอจากจากตรงสะพานปูนเนี่ยลงไปเป็นเป็นบันไดสักประมาณสองสามขั้นเหมือนบันไดลิงเงี้ยลงไปสองสองสามขั้นเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นเป็นลานกรวด ลานลานหินกรวดอ่ะ
อ่าครับพี่
อ่าครับ
อ่าเข้าใจนะลานหินกรวดเล็กๆๆเงี้ยเราก็เดินมันก็ตึกซักซึกซักเวลาเราเดินใช่ไหม
ครับ
มันก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินใช่ไหมเราก็เดินลงไปเสร็จปั๊บพอเราพ้นตรงบันไดนะพูดแล้วขนคอลุก
อ่าครับ
เสร็จแล้ว มันได้ยินเสียงเดินตามลงมาด้วย
อุ้ย
จริงๆได้ยินเสียงเสียงเดินฝีเท้าเดินตามมาเลย
พี่ได้หันกลับไปดูไหมพี่ว่าเสียงอะไร
ไม่หัน เพราะพี่รู้แล้วแหละว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนพี่ไม่หัน
อ๋อ
อ่า เพราะว่าตั้งแต่เรื่องลูดสะพานเพราะว่าพี่เดินตรงนั้นอยู่คนเดียว
พี่แล้วแล้วพี่ได้หยุดเดินไหมตอนที่พี่เดินคือพี่แบบหยุดหยุดเดินด้วยไหมพี่
ไม่หยุดครับ
ก็คือ
คือพยายามรีบสาวเท้าเดินเลย
เดิน อ๋อ ครับ
มันก็ดังสวบสาบตามหลังเรามา
แล้วอย่างช็อตบนสะพานเนี่ยพี่เขาพอจะมีสมมติว่ามีใครเดินตามพี่มาจริงๆแล้วเขาสามารถมีมีช่องให้เขาแอบตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่มีหรือว่าเป็นเป็นสังกะสียาวๆเลย
ไม่มีครับไม่มีเพราะมันเป็นสะพานปูนมันจะเป็นสะพานปูนน่าจะกว้างไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำที่
ครับ
อ่าครับ
ปูนที่เออมันไม่ใช่สะพานสวนกันง่ายๆอ่ะ
อ่าครับครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาทำเป็นสะพานเล็กๆแค่แค่เดินพออำนวยความสะดวกแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
มันไม่เหมือนอย่างตรงคลองที่เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเออมันสะพานมันจะกว้างประมาณสักเมตรกว่าๆอันนี้มันน่าจะไม่ถึงเมตรหรอกพี่ว่าอ่าเพราะเหมือนกับว่าเรากางขาก็เสร็จแล้วอ่ะก็ก็เต็มพื้นที่แล้วอ่ะ
ครับ อืม
อืมสะพานไม่ได้ใหญ่มากมันก็เป็นแค่สะพานเล็กๆแต่ว่าเป็นปูนเท่านั้นเอง อ่า นั่นแหละ พี่ก็เดินเดินเดินผ่านผ่านมาแล้วก็ มันก็ได้ยินเสียงสอบสาบข้างหลังใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ไม่ไม่หันไปมองแล้วพี่ก็พยายามเดินไปให้พ้นประตูนั้นให้เร็วที่สุด ทีนี้ข้อ ข้อที่ว่ามันตื่นเต้นก็คือว่า แรกๆมันยังอยู่ในระยะห่างของเรา
ครับครับ
แต่ทีนี้ไอ้ตรงพอมาตรงที่ที่พื้นหินน่ะ มันใกล้เรามาก
อุ้ย
เข้าใจว่าเราเร่งเท่าไหร่มันก็เหมือนเรามันเร่งตามเราอ่ะ
ครับครับ
คือเป็นเสียงฝีเท้าลูกแกหินตามพี่เลย
เออเร่ง เราเร่งเดินเรารีบเดินใช่ไหม มันก็เหมือนกับเดินตามเรามาเหมือนจะติดติดแล้วอ่ะ พี่ก็แบบอีกนิดเดียวอ่ะมันก็จะพ้นประตูแล้วประตูที่จะถึงถนนของของท้ายซอยแล้วอ่ะถนนซอยเราแล้วอ่ะ
ครับ
พี่กระโดดเลยอ่ะกระโดดข้ามเข้าไปเลยแล้วก็หันไปมองแล้วก็ไม่มีอะไร
อ่าอ่า
อืม
อุ้ย
ก็อันนี้นะ พี่ก็ พี่ก็พอ ตอนนั้นมาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าๆแล้วพี่ก็กลับถึงบ้านเสร็จปั๊บพี่ก็เล่าให้ที่บ้านฟัง
ครับ
เขาก็บอกเออมันก็แปลกเนอะอะไรเงี้ย ก็โอเคก็ไม่ได้มีอะไรตอนที่พอตอนเช้า พอตอนเช้าเนี่ย พอตอนเช้าเนี่ย พี่ก็นั่งรถขึ้นไปขึ้นตรงป้ายไม่ไม่ได้ออกมาข้างหลังบ้านแล้ว
ครับ
ไปขึ้นตรงปากทางปากซอยแล้วก็ขึ้นรถเมล์จากตรงปากซอยแล้วก็ออกมา พี่ก็พอรถมันมาถึงตรงคอสะพานเนี่ย พี่บอกเฮ้ยเขามุงอะไรกันวะ ปรากฏว่า มันมีศพอยู่ใต้สะพาน
อุ้ย ศพอยู่ใต้สะพานเหรอพี่
ใช่มันมีมันเหมือนกับว่าฆ่ากันตาย แล้วมันมีศพอยู่ใต้สะพาน
โอ้
ที่พี่เดินมาเมื่อคืนนั่นแหละ
ผมว่าไม่แน่อาจจะเป็นศพนั้นหรือเปล่าเดินตามพี่เนี่ย
ก็ใช่ไงเพราะว่าพี่ แล้วก็ใช่แล้วก็ใช่กับสองคนที่พี่เห็นเมื่อวันสองวันก่อนด้วย
ครับ
เพราะว่าเป็นคนเขาเรียกอะไรเป็น ผู้ใช้แรงงานอ่ะ
เป็นศพผู้หญิงผู้ชายพี่ที่ที่ที่เจอพี่
เป็นเหมือนเป็นพม่า ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อ
พี่คือคือพี่พี่เอได้เห็นศพเลยใช่ไหมครับ
พี่ไม่ได้เห็นศพพี่แค่มองไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเขาพูดกันเขาก็พูดกันในรถเมล์อะว่า มีพบศพคนตาย
โอ้ย
เมื่อเช้าเขาเจอคนตายใต้สะพานมันติดมันอยู่ตรงน้ำตรงใต้สะพาน
อุ้ยมันเป็น ถ้าเดินตามขนาดนั้นมันก็ เพราะว่ายิ่งเห็นเห็นพี่บอกว่าพี่เอยิ่งเดินเร็วมันก็ยิ่งแบบจะใกล้ถึงตัวอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนอ่าเหมือนพยายามเดินตามเราอ่ะ
อืม
แต่คือก็สันนิษฐานว่าเป็นเป็น
เป็นศพ
ชาวต่างด้าวสองคนนั้นจะ
คนหนึ่งคนหนึ่งแต่ว่าไอ้คนที่ฆ่าน่ะก็จับได้ทีหลัง
อ๋อ
แต่คนนี้ตายอยู่ตรงนั้นก็คือคนที่เราเห็นเมื่อวันพุธน่ะ
อ่าครับ
ตอนเช้าที่เราออกไปทำงานนั่นแหละ
ก็คือเห็นนั่งที่ตรง
คงน่าจะตายตั้งแต่วันนั้นนั่นแหละ
อ๋อแต่เพราะว่าด้วยความที่ตอนเช้าคือพี่ก็ไม่ได้แบบ สนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สนใจเออเขาบอกว่าเป็นต่างด้าวแต่ทีนี้ว่าเราก็นึกในใจว่าหรือจะเป็นในสองคนนั้นคนใดคนหนึ่งที่ตายเพราะเราไม่เห็นคนตายไง
อ่าครับ
อืม
เรารู้แต่ว่ามันมีการฆ่ากันตายตรงนั้น เนี่ย
โอ้
เรื่องมันเนี่ยเสร็จแล้วเราก็โหเราก็ขนหัวลุกเลยอ่ะเพราะว่าเฮ้ย
พี่เอ พี่เอเจอผีบ่อยเนาะจริงๆพี่
ใช่
เป็น อีกอย่างคือ สิ่งที่พี่เจอคือหลอนมากเลยนะพี่
อะไรนะครับ
สิ่งสิ่งที่พี่เจอคือแบบหลอนหลอนหลอนมากพี่ด้วยความที่พี่พี่เจอผีบ่อยมากเลย
ใช่ คือมันก็เราก็คือพี่ก็อย่างที่พี่พี่ที่บอกพี่เป็นมุสลิมใช่ไหมเราไม่ให้เชื่อเรื่องพวกนี้
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
แต่เราก็รู้สึกได้กับเรื่องพวกนี้
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะท่อง ท่องคล้ายๆท่องคัมภีร์ที่เรารู้ว่า
อ๋ออ่าอ่า
เราก็จะท่องแล้วก็อ่านอ่านในใจของเราไปเรื่อยจนตลอดทางเลยแล้วก็นึกถึงพระเจ้าอย่างเดียวคือกลับบ้าน
ครับ
อ่ะ
อืมเราก็พยายามไปเรื่อยๆของเราอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้น ขอขอถามพี่เอหน่อยว่าพี่เอคิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์พี่
เออผีพี่
อะไรนะครับ
พี่พี่พี่เอคิดว่าโลกโลกเนี้ยพี่มีโลกวิญญาณกี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
พี่ถามว่าพี่ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่ว่ามันเป็นโลกคู่ขนานนะ
โลกอืม
อืม
พี่ว่ามันน่าจะมี ถ้าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์พี่ว่านะ พี่ว่าพี่เชื่อ พี่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
เพราะเหมือนกับบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะพยายามจะบอกอะไรเราอย่างเนี้ยอย่างในกรณีที่เรื่องของเขาอาจจะบอกว่าเขาตายอยู่ตรงนี้
อ่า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 เอออันนี้ก็มีเหตุ
ช่วยเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะพยายามที่จะสื่อบอกเราก็ได้บอกว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเห็นเขาไง ตัวพี่อะพี่เห็นเขาตอนที่เขายังไม่ตายไง
จริ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไงแต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นสองคนเนี้ย
งจริงๆผมว่า เรื่องพวกนี้ผมว่ามันมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันแหละผมว่ามัน
อืม
แค่จังหวะดีกว่าผมว่า อยู่ที่จังหวะ
ใช่มันคือจังหวะเมื่อเมื่อมันคล้ายๆกับเหมือนกับคล้ายๆกับว่าประตูมันเหมือนมันคลิกอ่ะ
จังหวะแบบ อ่าครับเข้าใจพี่
อันนี้นี่
อ่าพอมันคลิกปั๊บเนี่ย มันก็โป๊ะขึ้นมาไง
ไม่
แล้ววันนั้นเป็นวันศุกร์
อันอันนี้นี่ feel เหมือนแบบเขาเดินตามมาเพื่อที่บอกว่าพี่เอพี่เอ
อ่าอ่า
ฉันอยู่ตรงนี้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่พี่
เอออะไรประมาณนี้เพราะ
คือได้ยิน ได้ยินแค่เสียงเหรอพี่ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงพูดอะไรเขาไหมหรือได้ยินแค่เสียงเดินตามพี่
ไม่มีครับไม่มีไม่มีได้ยินแค่เสียงรูดรูดสังกะสี
ไม่มีเลยใช่ไหมอืม โหรู้จักภาษีด้วย
รูดสังกะสีกับเสียงที่เดินเสียงฝีเท้าที่เขาเดินตามเรามา แล้วก็เสียงที่เขาเดินบนกรวด ไม่ได้กลิ่นด้วยนะ
อ๋อ อ๋อไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นโชยมาเพราะว่า แต่มีแต่กลิ่นดอกลาตีเพราะว่าบ้านนั้นเขาปลูกเขาปลูกพุ่มลาตีอยู่ตรงเชิงสะพาน
อ่า
อ่าโอเคโอเครู้เลยโอ้โหที่เดินตาม
อ่า ใช่แล้วแต่แต่กลิ่นลาตีฉุนมากฉุนแบบ ปกติมันจะเป็นกลิ่นเย็นๆไง
ครับ
ใช่ไหมกลิ่นดอกลาตีมันจะเย็นๆเอื่อยๆอย่างเงี้ยกลิ่นละเลื่อมาอย่างเงี้ยละเลื่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความรู้สึกมันกลิ่นมันฉุน
อื ม
กลิ่นเหมือนแทบจะเหมือนต้นตีนเป็ดน่ะ
อ่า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 เข้าใจเข้าใจพี่
เออแต่จริงๆไม่ใช่เออเพราะตรงนั้นไม่มีต้นตีนเป็ดแต่มันเป็นกลิ่นแบบฉุนขนาดนั้นน่ะ
ครับ
พี่กลิ่นกลิ่นต้นตีนเป็ด เออพี่ก็ได้เนี่ยเออเนี่ยสิ่งที่ที่ได้ยินก็คือได้ยินแต่เสียงกับกลิ่นของดอกไม้แค่นั้นแต่ไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นเหม็นหรือว่าไม่ได้ยินเสียงอะไร
ครับ
เออที่ที่พี่ได้เนี่ยก็เนี่ยอันนี้พี่คิดว่าอันนี้จะหลอนสุดแล้วเพราะว่ามันใกล้ตัวมากเพราะเรา ตอนที่เราเดินบนกรวดเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนกับมันอยู่แค่ตรงต้นคอเราอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจพี่
มันลดต้นคอเรามาอย่างเงี้ย เรารู้สึกไงถ้าเราไม่ตัดสินใจกระโดดปุ๊บ คือจ้ำออกไปเลยอ่ะจากตรงนั้นน่ะ
ครับ
ก็เป็นไปได้อาจจะถูกคว้า คอเสื้อก็ได้หรืออาจจะถูกสะกิดถามว่า how are you ก็ได้
โอ้ใช่ สุดยอดพี่หลอนจริงไอเดินตามเนี่ย เอาซะผมไม่กล้ากลับบ้านเลยตอนเนี้ย
เออเดินตามจริงๆ
จริง
แล้วตรงนั้นนะคลองแล้วคิดดูพี่ก็โรคจิตนะทั้งคลองเดินอยู่คนเดียว
ๆเออมันมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะพี่เราเราเดินแค่
แต่มันมีไฟไงมันมีไฟมันมีคล้ายๆกับไฟริมคลองอ่ะ
อ่าอ่าเข้าใจพี่ใช่
แต่มันก็แค่ไฟทางป่ะ
ใช่ใช่ใช่ไฟทางให้เรามองเห็นเฉยๆพี่
มันก็แค่ไฟทางเป็นระยะระยะใช่ไหมเออ
แต่เดินเลยแบบโอ้น่ากลัวโอ้ขอบคุณมากพี่วันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับเจอผีบ่อยมากพี่
นั่นแหละ ครับยินดีครับ
มีมีโอกาสอยากเชิญมาเล่าในสตูบ้างพี่
ครับผม
จริงๆครับ
ยินดีครับยินดีครับโอเคครับ
โอเคครับพี่เอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะพี่
ครับผมครับนอนหลับฝันดีกันนะครับครับผม
ครับครับสวัสดีครับพี่ ครับผม ครับสวัสดีพี่เอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ จบไปแล้วสองเรื่องของพี่เอชั่วโมงแรกแล้วก็ชั่วโมงที่สอง ชั่วโมงแรกก็เป็นเรื่องผีที่หน้าต่างเอ้ยแต่เรื่องแต่เรื่องเนี้ยชั่วโมงที่สองไอ้ผอผีเดินตามน่ากลัวจริงด้วยความที่ว่าเราไปเดินคนเดียวพี่พี่คิดยังไงสมมติพี่เดินคนเดียวแล้วแบบ ไม่คือเราได้ยินเสียงเออถ้าเราหันกลับไปเอ้ยเจอคนเรายังพอว่าไงแต่ไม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 ่เจอใครมันอะไรที่น่ากลัวมาก
ไม่คือพี่กำลังคิดอยู่ว่า เสียงกับภาพ
อ่า
อะไรน่ากลัวกัน
ผมว่าเสียง ผมมองว่าเสียงน่ากลัวกว่าภาพอีก
ทำไมอ่ะ
คือ ภาพอะ ถ้าเราเห็นอะไรสักอย่างเรายังจินตนาการอ๋อมันอาจจะเป็นแบบ แบบสุนัขเดินตามหรือแบบ ต้นไม้พัด
เออลมพัดอ่าอ่า
สะกิดอ่าสะกิดกับแบบกำแพงหรือสะกิดกับสังกะสีได้ยินเสียงนะแต่สมมติว่าเราได้ยินเสียงคนเดินตามแต่พอเรามันเป็นความรู้สึกแบบ พอเราหันกลับไปแล้วเราไม่เจอเลย
คือมันรู้สึกว่าว่ามีอะไรสักอย่างอะตามเรามาแหละ
แต่เราได้ยินเสียง เออ อ่ะพี่จินตนาการดูจินตนาการเวลาเราเดิน เราเดินอ่ะสมมติอย่างพี่เอเล่าเราคือเราเดิน วันนั้นคือเป็นพี่เดินอะแล้วพี่ได้ยินเสียงมาน่ะ
อืม
ได้ยินเสียงปุ๊บ คือคนเรามันจินตนาการอยู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
มันจินตนาการอยู่แล้วว่าโอ้ยน่าจะ ต้องเออไม่ไม่แบบหมาก็อะไรใช่ไหมล่ะ
นึกออกไหมก็เหมือนเรื่องก่อนหน้าคืออันนั้นเขาเห็นเป็นภาพ
เออเห็นเป็นภาพไง
แล้วพอเป็นภาพเนี่ยอ๋อก็นึกว่าคน
อ่าใช่ใช่มีคนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นแต่เกิดแบบไม่เห็น
ถูกป่ะ เป็นเสียงแล้วเราหันไปแล้วเราไม่เจอ
เออแล้วไม่เจอใครอ่ะพี่พี่คิดดู คือยังดีที่พี่เอไม่หยุดถ้าเกิดว่าพี่เอเขาแบบเป็นคนกลัวผีอ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาเดินไปแล้วเขาไม่หยุดเอยเขาแล้วเขาแบบเฮ้ยเดินตามแล้วเขาหยุดอ่ะเกิดว่าเขาหยุดแล้วตอนนั้นแล้วเขาหันไปดูแล้วไม่มีใครแล้วมันไม่มีใครเลยแต่ได้ยินเสียงตามหลังมาแล้วแบบหยุดปุ๊บหันไปดูปุ๊บจะเป็นผมผมช็อกอ่ะหันไปดูแล้วไม่มีใครเอ้าแล้วเหี้ยแล้วเสียงใครอ่ะแล้วเสียงอะไรอ่ะเดินตามกูอ่ะแล้วแบบ
อ่าอ่า อย่างอย่างอย่างบอสที่เป็นไทยไหนสมมติว่าเจอผี
อ่า
พี่ว่าคนน่าจะมีสองไทย ช็อกกับยืนนิ่งอยู่นะ
ใช่
กับอีกอีกอันหนึงคือวิ่ง
ผมผมว่าเอางี้ดีกว่าสไตล์ผมผมคิดว่าร้อยแล้วประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แม่งผมว่าวิ่งไม่ออก
มันช็อกอยู่ไง
ใช่พี่คือมัน มันตกใจพี่ถ้าเป็นผมนะผมไม่วิ่ง
อ่า
ผมจะหันไปอยู่แล้วปุ๊บถ้าเกิดว่าไม่มีใครผมจะอยู่นิ่งเลยแล้วแบบ สมองเราจะคิดนะทีเนี้ย
อ่า
คือด้วยความที่ว่าคนเราแม่งชอบจินตนาการนะคิดเลยว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยแล้วว่าอะไรวะ
อืม
เสียงอะไรวะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะมองรอบๆทีเนี้ยแพนมองรอบๆว่ามีเฮ้ย เสียงอะไรเปล่าแต่แต่คนเราอ่ะผมเชื่อว่าคนเราแม่งชอบคิดในสิ่งที่แบบด้าน ด้านไม่ดีก่อน
อ่า
บางคนถ้าสมมติว่ามันน้อยคนมากที่แบบได้ยินเสียงปุ๊บแล้วหันไม่ไม่ไม่เจอใครอาจจะคิดแบบ ในแง่ที่แบบเอ้ยอาจจะอันนี้
อ่าอ่า
ผมว่าน้อยคน
ใช่
จริงๆผมว่าน้อยคน
ไม่แล้วยิ่งเจอดึกๆนะพี่ว่าคนเราจินตนาการจินตนาการไปแนวนั้นหมดอยู่แล้ว
ใช่พี่ หมาก็ไม่มี
อืม
แล้วลักษณะแบบเอามือลูบสังกะสีมาอะ แล้วเสียงค่อยๆตามหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไม่หรอกนะที่พี่เอบอกคือสะพานปูนหนึ่งเมตร
ๆอ่าอ่า
คนเดินคนเดียวก็เต็มแล้วว่ะพี่เดินน่ะน่าจะเต็มเต็มทาง
ใช่ใช่ มันเป็นแค่สะพานแบบเดินอันนี้คลองเฉยๆไง
เออริมคลอง
ถ้าขึ้นน้ำมันก็ไม่ใช่มั้งเสียงสังกะสีมัน
ไม่น่าใช่หรอกขึ้นน้ำจะเดินกลืนไม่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 
เออ เออเออมามัน มันเป็นเสียงตามหลังมาคุณผู้ชม โอ้ ร้อนร้อน